ສະບາຍດີທຸกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องจอยสาวลาวเนาะทุกคน มาในมื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่อากาศดีเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาได้ครบ 4000 ซับเรียบร้อยแล้วทุกคน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 4000 ซับ มื้อนี้เฮาจะมาตอบคำถาม FC ที่ได้ถามเฮาไว้แต่โดนนานแล้ว <laughs> ที่จริงนะน้องจอยคิดว่าน้องจอยจะตอบคำถามตอนที่ฮอด 5000 ซับเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เฮาก็ตอบ 4000 ซับไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้า 5000 ซับก็คงจะอีกโดนนาน <laughs> ที่จริงเพิ่นเป็นคำถามที่กวมรวมเลยเด้ทุกคน ถามตั้งแต่ทุกคนเลยแหละ ถามตั้งแต่ผู้เล็กผู้น้อยผู้ใหญ่ <laughs> เว้ามาแล้วน้องจอยยังหัวเด้ ก็คือแบบว่าคำถามนี้เพิ่นจะได้ถามเกี่ยวกับครอบครัวน้องจอย 100% เนาะ แต่มาในมื้อนี้น้องจอยจะเลยมาตอบให้เพิ่นได้ฮู้กันในทั่วหน้าเลย ภายในจบในคลิปนี้คลิปเดียวเนาะทุกคน ก็คือคำถามเฮามันก็มีอยู่ว่า เฮาอยากให้ทุกคนลุ้นกันก่อนเนาะทุกคนว่าคำถามนี้มันเป็นคำถามแบบใด และถ้าทุกคนได้ฮู้แล้วทุกคนสิแบบตะลึงไปเลย <laughs> เหมือนน้องจอยอินอยู่คนเดียวทุกคน และในนี้นี่น้องจอยก็ดีใจแน่เนาะ เพราะว่าเฮาได้ครบ 4000 ซับเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเฮาก็บ่มีหยังมากมาย ก็เลยเฮามาฉลอง 4000 ซับด้วยการตอบคำถามนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้ออกไปไสก็บ่ได้ไปเนาะ โดยเฉพาะมื้อนี้คือนครหลวงเวียงจันทน์ฝนตกทั้งวันเลย ก็คือมีคำถามมีอยู่ว่า ติ๊กตอก ติ๊กตอกเนาะทุกคน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็คือมีอยู่ว่าเพิ่นอยากฮู้ว่าในครอบครัวน้องจอยทุกๆคนน่ะนะ เฮ็ดอาชีพหยัง แต่สำหรับน้องจอยคือจะบ่ได้ตอบเบิดเนาะทุกคน <laughs> ที่จริงมันก็บ่มีหยังที่จะปิดลับเนาะทุกคน และมาในมื้อนี้น้องจอยจะเลยจะมาตอบให้ทุกคนได้ฮู้ว่าในครอบครัวน้องจอยทุกๆคนนั้นเฮ็ดอาชีพหยัง ถ้าทุกคนได้ติดตามน้องจอยมาแต่ต้นเนาะ ก็คือติดตามมาตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งแต่ที่น้องจอยเริ่มเฮ็ดคลิปเนาะ เฮ็ดอีหยังต่างๆ ก็เลยมันจะเป็นจุดที่ว่าอาจจะฮู้จักว่าน้องจอยนั้นได้อยู่แบบใด อยู่กับไผเนาะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือมันจะแบบเป็นสิ่งที่ตอบคำถามง่ายเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดมาฟังคลิปนี้แล้วก็อยากให้กลับไปเบิ่งคลิปต้นๆแน่ก็ได้เนาะ ว่าน้องจอยแบบจั่งสิได้เข้าใจง่ายว่าซะ ก็อย่างที่ว่าเนาะทุกคน เพราะว่าหลายคนอาจจะบ่เข้าใจ อาจจะคิดว่าน้องจอยอาจจะอยู่แบบ มีจักคนในครอบครัวอีหยัง โอ้ย เว้าไปหลายแฮ่งยาวแฮ่งยืดเนาะทุกคน <laughs> เฮามาเริ่มประเด็นหลักๆกันเลย หนึ่งก็คือน้องจอยอาศัยอยู่นำอันนั้นแม่ใหญ่เนาะ และก็น้าสาวเนาะทุกคน คือน้องจอยยังบ่ทันออกแยกเฮือนเทื่อไปอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ เนื่องจากว่าพ่อเพิ่นก็ไปทำงาน และแม่ก็ไปทำงาน หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่เนาะ เฮาจะบ่เว้าประเด็นหลักๆ เฮาจะบ่เว้าประเด็นหลักๆเนาะทุกคน เฮาจะเว้าแบบอาชีพปัจจุบันเลย เฮาจะบ่เว้าแบบ โอ้ย ຊິເວົ້າແບບໃດ ແບບກວມລວມ ເວົ້າແບບອ້ອມໆ ເພື່ອມາເຂົ້າປັດຈຸບັນ ເຮົາຈະເວົ້າປັດຈຸບັນເລີຍ ເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນນັ້ນໄດ້ຮູ້ກັນເລີຍ. <laughs> ກໍຄືສຳລັບຄອບຄົວນ້ອງຈອຍແມ່ນ ຖ້າເປັນແທ້ໆກະນ້ອງຈອຍເປັນລູກຄົນດຽວເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືມີພໍ່ມີແມ່ ແລ້ວກໍມີນ້ອງຈອຍເປັນລູກຄົນດຽວເນາະ. ສຳລັບພໍ່ແມ່ນ້ອງຈອຍແມ່ນເຮັດອາຊີບເປັນ <laughs> ດຽວທຸກຄົນຊິຕົກໃຈ. ອັນນັ້ນກໍຄືພໍ່ກັບແມ່ນ້ອງຈອຍເປັນອາຊີບເປັນປະຊາຊົນທຳມະດາເນາະ ອາຊີບຊາວກະສິກອນເນາະ ຫຼືວ່າປະມານຊາວໄຮ່ຊາວນາແຫຼະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ມີອາຊີບທີ່ແບບວ່າເປັນຂ້າລາຊະການອີ່ຫຍັງທີ່ແບບທຸກຄົນຢາກຮູ້ເລີຍນະ ກໍຄືເປັນແບບຄົນທຳມະດາເນາະຄົນ. ຄືໃນເຮືອນກະ ຖ້າແມ່ນເປັນເວົ້າແລ້ວກະຄອບຄົວນ້ອງຈອຍເປັນຄອບຄົວທີ່ຄ່ອນຂ້າງໃຫຍ່ເນາະ ກໍຄືຄົນທີ່ມາຮຽນນີ້ກໍຄືມີນ້ອງຈອຍຄົນດຽວແຫຼະທີ່ໄດ້ມາຕໍ່ມະຫາວິທະຍາໄລ ເພາະວ່າທຸກໆຄົນ ນ້ານ້ອງຈອຍທຸກໆຄົນ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງກະບໍ່ເຄີຍມີຜູ້ໃດມາຮຽນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ຄືນ້ອງຈອຍເປັນລຸ້ນແລກທີ່ໄດ້ມາຮຽນຕໍ່ມະຫາວິທະຍາໄລ ຖ້າແມ່ນເວົ້າແລ້ວກະຄອບຄົວສະໜັບສະໜູນເຕັມທີ່ເນາະທຸກຄົນ <laughs> ສ່ຳກຳລັງແຮງທີ່ມີ <laughs> ສະໜັບສະໜູນເຕັມທີ່ເທົ່າທີ່ກຳລັງແຮງທີ່ມີ. ໂອ້ຍ ເວົ້າມາແລ້ວແບບຄ້ອຍເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮືອນນ້ອງຈອຍເປັນ ຖ້າຊິເວົ້າແລ້ວກະເປັນຖານະທີ່ບໍ່ຄ່ອຍດີເນາະທຸກຄົນ. ກະປັດຈຸບັນ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ແຕ່ກ່ອນເລີຍກະຖານະບໍ່ຄ່ອຍດີ ມາປັດຈຸບັນນີ້ກະບໍ່ດີຄືເກົ່າ. ໂອ້ ປັດຈຸບັນນີ້ກະພໍຢູ່ພໍກິນເນາະທຸກຄົນ. ປັດຈຸບັນນີ້ກະພໍຢູ່ພໍກິນ ກໍຄືໝາຍຄວາມວ່າ ແຕ່ກີ້ກະເປັນຖານະທີ່ທຳມະດາ ຫາເຊົ້າກິນຄ່ຳກະແມ່ນ ແລ້ວກະແບບຄອບຄົວນ້ອງຈອຍກະຄືມີແຕ່ຜູ້ຍິງເນາະ ຄືແມ່ໃຫຍ່ກະໄດ້ລູກກະໄດ້ຜູ້ຍິງຫຼາຍໆນະ ນ້ອງຈອຍກະເປັນຜູ້ຍິງໝົດເລີຍເນາະ ແບບນີ້ ກໍເລີຍແບບມັນກະເປັນຈຸດເລີ່ມຕົ້ນທີ່ຍາກທີ່ຈະສ້າງຄອບຄົວໃຫ້ເຂັ້ມແຂງເນາະ ເພາະວ່າພໍ່ໃຫຍ່ນ້ອງຈອຍ ພໍ່ຂອງແມ່ນ້ອງຈອຍໄດ້ເສຍຕັ້ງແຕ່ທີ່ນ້ອງຈອຍອາຍຸ 1 ປີເນາະ. ຖ້າແມ່ນວ່າແລ້ວກະ ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືຄອບຄົວເຮົາບໍ່ໄດ້ມີຂ້າລາຊະການອີ່ຫຍັງເລີຍທຸກຄົນ ແຕ່ລະຄົນເຮັດອາຊີບແບບເປັນປະຊາຊົນທຳມະດາເນາະ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກັນທຸກໆຄົນເລີຍເນາະ. ພໍ່ແມ່ນ້ອງຈອຍກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ຖ້າແມ່ນເວົ້າແລ້ວກະ ນ້າສາວກະ ຕອນເລີ່ມຕົ້ນກະ ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນເລີຍ ແມ່ນ້ອງຈອຍກະໄປເຮັດວຽກຢູ່ໄທເນາະທຸກຄົນ. ມາຕໍ່ມານ້າສາວຄົນໜຶ່ງກະເຮັດວຽກຢູ່ໄທ ກະຈົນໄດ້ແຕ່ງງານກັບຄົນໄທເນາະ. ສ່ວນນ້າສາວຜູ້ທີສາມກະເຮັດວຽກຢູ່ໄທຄືກັນເນາະທຸກຄົນ ໄປເຮັດວຽກເປັນສາວໂຮງງານເນາະ. ແລະ ນ້າສາວຜູ້ທີສາມ ທີສີ່ເນາະ ທີສີ່ກະເປັນໄປເຮັດວຽກຢູ່ໄທເປັນແມ່ບ້ານ, ທີຫ້າກະເປັນແມ່ບ້ານເນາະທຸກຄົນ, ທີຫົກກະເປັນແມ່ບ້ານ. ນ້ານ້ອງຈອຍມີຢູ່ຫ້າຄົນ ຫົກເຖິງແມ່ກະເຮັດວຽກເປັນຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະທຸກຄົນ ອາຊີບເປັນໄປເຮັດວຽກເປັນແມ່ບ້ານອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ. ກະບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ໃດມີອາຊີບແບບ ເວົ້າຫຼາຍແລ້ວກະຫຼາຍ <sighs> ก็คือว่าแหละเนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่าแหละ ทุกอย่างเฮามันต้องแบบบ่มีหยังสมบูรณ์ เฮาต้องแบบผลักตนเองขึ้นมาทุกคน ให้ทุกคนมีจุดยืน นี่แหละก็เป็นคลิปหนึ่งที่มีคำตอบ ก็คือครอบครัวน้องจอยแม่นเป็นประชาชนธรรมดาทุกคนเนาะทุกคน บ่ได้มีอาชีพหยังเลย แต่ละคนก็ ครอบครัวน้องจอยจุดยืนแท้ๆ ก็แม่นการเฮ็ดเวียกอยู่ไทยทุกคน ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย ไปทำงานรับจ้างอีหยังต่างๆ แม่นเริ่มทำอิดแม่นไปประเทศไทยเนาะทุกคน เพราะว่าเฮามันบ่มีเนาะทุกคน มันบ่มีที่จะหาเนาะ ถ้าแม่นว่า โอ๊ย เว้าความหลังมาแล้วอยากจะร้องไห้เนาะทุกคน <laughs> แล้วก็ในลีดรุ่นน้องจอยเนาะ ก็คือน้องจอยเป็นคนเดียวที่มาเฮียนมหาวิทยาลัย เพราะว่าในครอบครัวเลยแม่นบ่มีผู้ใดได้มา เพราะว่าก็มีแม่น้าคนหนึ่งเนาะที่จบ ม.6 หลังจากนั้นก็บ่จบจักคน มาในลีดที่ 2 ก็มีน้องจอยผู้เดียวที่สามารถจบ ม.7 แล้วก็สามารถเข้ามาเฮียนมหาวิทยาลัยได้ โอ๊ย เว้าแล้วอยากไห้เนาะทุกคน ถึงแบบมันบ่มีน้ำตา แต่เฮาก็แบบ โอ้ รู้สึกค้อยอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นน้องจอยจะเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเนาะทุกคน นี่ก็เป็นคำถามที่ฉลอง 4000 ซับของพวกเฮาเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย หลายๆ คนอาจจะถามว่า น้องจอยแบบ สิว่าจั่งใด น้องจอยแบบบ่มีพี่บ่มีน้องเลยหั้นนะ ก็คือแบบ ก็เว้ายากเนาะทุกคน เฮาก็บ่อยากเว้าเนาะ ก็ถือหมายความว่าก็ฮู้หั้นแหละ หลายคนก็อาจจะถามว่า น้องจอยใหญ่ปานนี้ พ่อแม่แบบเฮ็ดอาชีพปานนั้นนะ คือยังบ่แยกเฮือน ก็เอาเป็นว่าคนเฮาทุกคนแม่นมันมีจุดเริ่มต้นที่บ่คือกันเนาะทุกคน เฮาจะบ่เว้าหลายเนาะ เฮาจะบ่เว้าหลาย แล้วก็เฮาจะบ่เจาะประเด็นหลายเนาะทุกคน ก็คือว่าแหละ น้องจอยก็เคยเสนอไปแล้ว จะตอบเท่าที่ตอบได้เนาะ หลายคนก็อยากจะให้เล่าว่าครอบครัวแต่กี้เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดหยัง แบบชีวิตครอบครัวคือแบบมันยังแบบอยู่จุดที่อันนั้นแท้ กะบ่สามารถตอบได้เนาะ สำหรับคำถามนั้นนะ น้องจอยก็ตอบได้แต่ว่าตอนน้องจอยยังน้อย น้องจอยเฮ็ดหยัง ได้ผ่านอิหยังมาแหน่ อาจจะสามารถตอบได้เนาะ แต่ถ้าจะถามว่าครอบครัวเฮานั้นได้แบบมีอาชีพหยังมาแต่นั้น กะเท่าที่จำความได้กะเป็นประชาชนธรรมดานี่แหละทุกคน ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะบ่ได้มีหยังมากมาย เท่าที่น้องจอยจำได้ ถ้าจะให้เล่าตั้งแต่ต้นจนจบก็ โอ๊ย เล่า <laughs> ไปโดนนั้นก็คือจะบ่จบเนาะทุกคน เฮากะฟังๆ กันไปแค่นี้แหละ กะ <laughs> น้องจอยก็บ่มีอิหยังทุกคน กะถือว่าขอบใจเนาะ มาฮอดนี้เฮากะบ่มีหยังหลายเนาะ ก็ต้องขอบใจทุกๆ คน แฟนคลับ FC ที่เป็นกำลังใจให้น้องจอยมาจนฮอดปัจจุบันนี้ จนถึง 4000 ซับแล้วเนาะ กะ ຖາມວ່າດີໃຈບໍ່? ດີໃຈຫຼາຍເນາະ ເພາະບໍ່ຄິດວ່າຈະມາຮອດແບບຕົງນີ້ຄືກັນ. ກໍຄິດວ່າຕອນແລກໆອາດຈະແບບວ່າຈະບໍ່ມີຄົນເບິ່ງເລີຍນະ ອາດຈະມີແຄ່ນີ້ນະທຸກຄົນ ໝາຍຄວາມວ່າອາດຈະບໍ່ມີຜູ້ໃດສົນໃຈເຮົາເລີຍ ອາດຈະບໍ່ມີຄົນທີ່ແບບໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາເລີຍ ແຕ່ມາຮອດຈຸດນີ້ກໍຕ້ອງຂອບໃຈ ຂອບໃຈທຸກຄົນ ຂອບໃຈຈາກໃຈເລີຍ ຈາກໃຈນ້ອງຈອຍຄົນນີ້ເນາະ ຄົນນ້ອຍໆ. ເວົ້າມາແລ້ວກະເສົ້າເນາະທຸກຄົນ. ບໍ່ຕ້ອງແບບນີ້ກະທຸກຄົນກະຈະຮູ້ແລ້ວເດີ້ ສຳລັບຄອບຄົວນ້ອງຈອຍແມ່ນບໍ່ມີຜູ້ໃດເຮັດອາຊີບເປັນແບບ ບໍ່ມີອາຊີບຊາວຄ້າຂາຍເນາະທຸກຄົນ. ຄອບຄົວນ້ອງຈອຍບໍ່ໄດ້ຄ້າຂາຍເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ມີອາຊີບຂ້າລາຊະການ ກໍຄືບໍ່ໄດ້ປະກອບວຽກງານທາງດ້ານແບບອາຊີບແບບນີ້ຈັກຄົນ ກໍຄືອາໄສການແບບ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຫັ້ນນະ. ກໍຖືວ່າຖ້າທຸກຄົນໄດ້ຟັງແລ້ວກໍອາດຈະເຂົ້າໃຈຕາມນີ້ເນາະ ເຮົາຈະບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບາຍບາຍເນາະທຸກຄົນ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ແຕ່ກໍຢ່າລືມໄລ ແລະກະແອນແຊໃຫ້ນ້ອງຈອຍແດ່ເດີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຈອຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ.